เขาไฮแถวนี้นี่เขาเจ้าไม่ได้พูดเหลวขั้นสมัยแล้วไอเกี้ยวเกี่ยวเกี้ยวแล้วก็เอาจักมาปั้นอยู่ไฮเลยอยู่พีนโบจะได้เพราะว่ามังเกียวซอยบอหะแบกได้แาบได้เนาะแบบใดผู้บ่าวนาะเอาแบบใดเอารุ่นใดรุ่นเท่าๆแบบนี้บอแบบนี้บอฮะรุ่นเท่าก็ได้เพชรเ็อ้าทิพไ้น้องอ่ะจับเอาจับเอาอันนี้ผู้ใหญ่จะบุญเด้อจากประเทศไทยคือกัน สบายดีทุกคนเด้อม่วงนาถิ่งเลยหาย่งทีให้น้องอลิศคือเก่านะแมวกลังจากเขากินเข้าแล้วเหาสิไปหาเครื่องปุ๋ยของฝั่งตามให้อย่านี้เรานี่แหละนะชิมีมัมบูบบอชิมีอ่าพืชผักเพื่อต่างตากหาสิเอาเมื่อเฮิร์ตนะหาอยู่หากินเมื่อเฮิร์ตทุกคนไปยีงเสื้อนี้บอมังบูบมเอาเสื้อนี้บารเจ้าเอรยนอะไรยัง อสอนหฮงเขาครับงามงามแนวพันแนวพันเขาที่แ่บที่หอมอยู่ไหฮก็จ้าจะมีมันเดือยภาษากเจ้าเอินสะปัวสะปัวแม่นมากเดือยอ๋อต้องได้คอยไปได้ <c oughs> ป้าต่อพี่ลึกว่าหายกว้างหายขวาง ผู้เลยจะมาเป็ดเคยเผารูแถวนี้เนี่ยต้องรูมั่นไปยังกันเ่ากันเกันไนกันโจแม่นยังหรอไปบึงน้องสาวฤิ์ปิดมาโบบมกแตงนี้ปุ๊บปีนี้ฤทิ์มกแตงกระปุ๊บ่ มันล้มเสียทางนะเขาไ้แถวนี้นี่เขาเจ้าไม่ได้ฮูดดหล้วนะจะแตกต่างกับอ่าเผรูอยู่เมืองสีฝุนหรือเมืองนองเขาเจ้าจะฮูดเอาได้แถวนะเขาเจ้ายังเชื่อถือผีอยู่จะจะเกี่ยวไม่ได้แต่ว่าแถวนี้นี่ทันสมัยแล้วไะเกี้ยวเกี่ยวเกียวแล้วก็เอาจักมาปั้นอยู่ไหเลยอยู่พีนะทันสมัยเส้นทางมาามีฮอดเขาเจ้าก็ด แป,ป,ป,ปงไปนาเฮ็ดน่เลยเฮออาเราไถมาหอดหายจนใดนะกะสบายได้กะเฮ็ดเธอมันวหทุกคนไงเ็บเกลือว่าท่านท่นกับรดูการท่านกับแดดกับฝนเขา้องสาวลาเขาก็ไปนั่งเจ้านเี่ยวที่ยวเี่ยวมันบางบางเธอเขาเจ้าก็ช้อยกันเนาะ โอนี่หายเจ้ามาเลยหาเจ้าราคาน่นป่ะ่หอนโน่นพู่พู่โน่นอะไรโน่นราคาโน่นไปทางพุ่นทางพุ่นไปทางพูนทางพูนตัวนี้เลยอ๋อตัวไปในนี้หายอลิปนี่ไปทางพูนไปนี้ห่อดหอดโกกบกไงเห็นบ่อ๋อนันี่แหละโอ้เดี๋ยวนี้บ่อ๋อคานี้ไปนี้นลักไม้นั่นเขาไม่ได้ตัดนั่นโอ้ขาไม้พุทธโกกไม้พุทธไม้ขี้เด่นฟาต้าทุตสายสีสายตา แต่ละปีนี้ได้จากชอบอลิอาลาขานะหอดร้อยบอกอ๋อดูร้อยายก็ชอบโยข้าัาานาขาเจ้าก็ไม่ได้พอพอจังฮเฮ็ดเราซำเราข้าหน้าเนะเาะข้าีชิมกันได้ไม่มยเย็ดได้เอิบ่เียบข้าคนาดดทิดเด้อิบ่ิดหมนะูเนาะอิร เบื่องนั้นเกี่ยวอะไรมันนักโคเข้าเนาะจนลมเขานะสักและกเอาโชคเลยนะฮินะนี่ีมมิห้องเขาเก็บอุญแเพื่ได้ไปแห้งกูได้ได้คอยไปคอยไปแล้วแล้วบ่มาน แ h ẹ แล้วบอมิดจัดบัมีเสียงตอบรับบัมีสัญญาณตอบรับกฝลั่งเลยครับฝลังเกี่ยวเขา้าขมุขมุนด้วยกับเกี่ยวเขา่าอ๋อยืดผานเข้าไปนอกอืมยืดนออ๋ออันนี้คือโกกับบกนะใหญ่ลีนี่ปตายเท่าหากมาเห็นไหของพี่<ม>น้องชาวเมืองบรุรพ่าไหกว้างขวาง อันนี้เขาเอินคนดูมันเฮ็ดไฮนี่ก็ได้เข้าร้อยปลายก็ชอบหรือสองร้อยก็ชอบซับสกินทุกคนนะแต่ว่าเฮาเฮ็ดหน้านี่เป็นไปไม่ได้แล้วหน้านี่มันเป็นเนื้อพืชผู้แบบนี้แล้วนี่มีแต่ขี้หินทับิดนี่ไไนฮะเขาจะไปเขาใช่ไหมฮะนู่น,น นู่นนู่นพูดแล้วทิปเขา้าเอาเปรี้ยวหอยบ่เอออะเจาะเอาไปจิพอแห้งแล้วเนะาะเจาะปูด้าป่ะปูด้าแล้วมันคาบไปเลยเพราะแห้งป้าเถอบูช๊ชเข่าเข,ข่างามวัดีนี่เป็นส้นเผาตะวันเฮายางผ้าห้อเข่าขเขาในนี้น่ะเชีย่ยหมูเลยนี่น่ะ เทอาตัวเองเรียบร้อยแล้วค้ <c oughs> อยไปคอยไปไปแห้งบาได้นากอันนี้จะเป็นไฮของน้องสาวอลิซอลิซคนดอยสาวดอยสาวเล่าในชน,นบทคู่หนึ่งที่งามแลวก็คล้องความโสดได้หึงอายุ17-18ปีนี่มัสนสร้างครอบครัวปกตินี่15-16 พระเจ้าจะสร้างโคแล้วเตียงหายไพลสัตว์ตัวนี้อายเพิ่นบ่อ,อ๋อตัวนี้จะเป็นตู้ปของอายอายของอลิสเออขันแนวพันเขานี่ซื้อคือกัดเบิดเลยอย่างนี้นี่คุ้มเดียวนะบูดยังไงจ๊ะมีไรตัวไรขึ้นมีคุ้มเดียวนะไอนได้เอามาโบโบโบ่ปดี๋

ก็เ,เอามาโดยแสแตงผู้สองคนอยู่ถิง่งค่อยไปน,น,นี่เห็นแต่เห็นเขาเห็นวิวธรรมชาติที่งามเลยสายผู้ตัวนั้นยาวเย็ดหรือจะเป็นสายผู้ขั้นกลางระหว่างเมืองวิลาบรุรีกับเมืองอบรุรพาทุกคนน่าจะแมนผู้ใหญ่ได้ผู้หน่อยนึ่งนะ <c oughs> อ๋ออยู่สูงบ่อันอยู่ตึงตี้บ่เอามาหา่ามาบมปมาบปุ๊มมะบบมึงเอิน,นองปลายนองนอพูดขคืน,นกบมาให้ผูกกระสานซีโนแต่แก้ไปแล้วทางมาบบทางเข้าอยู่ตรงกันเลยบาทนี่เนา มันคืออาหารลักของขจา,านะในแต่ละมือแต่ละ,ละมือมาให้นะต้องได้กินมาบุบเออมันล้มเนาะเนาะเข้าล้มเนาะไปเอาไม่ได้เข้าล้มนะแถวนี้นตัวยูถึงนี่เอาไม่ได้แล้วนอกจากดึงเขือมหัศลลงมาเลยตัว <laughs> ย,ยง แต่พอตัวมมดเลยมูเข้าไม่กินมุ้แล้น้อยมะรอนตอนเตนนี่อันนี้คือบบที่ว่ามันม่นมนมังโบบังโบลายนงอุ้ยดินเด้ดินในวันได้ ดินตื่นได้ทุกใจเนะสตาร์สตาร์แพรด้นี่บ่ <im itation> คือมันมุน n มดอเอาอเฮาคือคือควันมันฮะคือน่อยมันฮะ <im itation> และบิดแตบรถเอเอเฮามันเฮามันริดอยู่จนจับน่อยมันอื้ม คำว่าอึมอึมแล้วฮอดนั่นภาษากระโดวเขาว่าอ้าอึมอ้าอึมแล้วขึมักซิลีกินได้บ่หน่อยนี่ได้ดอกพอดีแซ่บแเน่ไม้แมนกับฮักบาทเอี้ยงานเขาแล้วอ้อยเกือบถื่อคนงามโอ้ยเซตเจ้าได้ขึ้นแท้ๆแล้วบาทนะไม่ร้อนก็ได้ เออนะส่ความสูงก็เป็นประโยชน์ได้เฮนะ้ยขึ้นมายื้ออกก็ได้นั่นไปเฮหอลิบไปหาไม้พอแหง้งมัดแล้วมาบุบเดือดหันบานนี่เนาะ <c oughs> บริย่างแล้วบานนี่ม <c oughs> ันเนอ่มันแก่ชนี้เนี่ยหอมแท้เลยเฮ้ยโ <c oughs> อ้ยหอมหหนหวน เมือไรยังเหลือต่หน่วยแก่มันไม่ค่อถึงรแปะก่อนบอแปะบอแปะนี่คือพ่อนะพ่อเอามาขับไปไหมเข้าตายก่อนเข้าตายก่อนพับตลิบแต่พวกแฮเนาะไปเ่อะไงเนี่ยได้ละพ่อบอตทนไหนออมาเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวไปข้างนี่บ<ข>อทางเราไปอะไรนิสโก้นิสโก้บัตนาวอันนี้ถือเมื่อเฮือนได้นหมเมื่อแต่งยูโคกินยูเฮือนแถวนี้ประกดว่ามีเห็ดหนูกิ่นเขาเเนน้าเขอเนาะทั้งมดกันไหนเนาะ มีกันส่วนน้อยนะให้คนพิต่อ,นอเนืองซทำหน,น,นี่เอามาให้แถวน,น,นี้นี่เขายังมีมีปรากฏเห็นหนูกินเข้าเขาขเลยนะบางบ้อนบางท้องทิ่โอ้โหหนูกินร้ายกัดเบบดลำตนน้นน้แดดฮอนขักนทุกคนตอนเ้องมาตอนเฮิ่นมือเสาเานี่ก็ฝน,นตกอาริสว,ว่าเกี้ยวประมาณสี่ห้ามือได้เข้าทำานีนน่แต่ว่าน่าจะเป็นทิศ ถูกสุดละประมาณท então, ิตหนึ่งใส่เวลาเก็บเกี <N ht ático> ่ยวนี่อ่าแล้วเขาอลิซแล้วก็อายของเราอีกโอ้เขาจะเฮ็ดเด็ดเขาจะจืดเลยนะบริเฮ็ดโหคันบริได้มีเครื่องหมายโอ้เกี่ยวแบบบุ้มีอย่นั้นเลยเนาะบุ้มีอ่าตอกมัดเนาะเอาเข้ามัดเลยเอาต่อเฟืองมัดมาเลยเอาต่อเฟืองเลยนะคิวๆเนี้เรียบร้อยจะค้นนี่ 8, 8 8 đợi, thêm ừ, 2 3 3 con, 3 Còn nữa đợi, nó thêm nó khó mời Cái tu Cái này mà có phóng, nó lau nhiên không lẽ ừ, Cái đó, này nó. Ồ, kiểu đây là nó Pa hít cầu không đường đâu Ôn lãyp xí ôn Thế Ồ, nó มันงามกคู้ขาได้เกี่ยวมันนี่พุ่นบ่พุ่นเลยโอ้ยอยู่พุนนะเอาคือเกีียวเป็นบอนเป็นบอนเกีียวจะฟรีให้ชอบพุ่นนะเจ้าโอ้ยทนบริเวณเป็นนี่มันขี้คานไวอ๋อในหอดกำนดใครในห้าโมงหกโมงระยะมันเออเกิดัป็นงานได้คนขี้คานเห็ดเลยอ๋อเบบเบบไม่ได้เห็นว่ามันกว้างมันขวางใช่ไหมเนาะเกีียวไปเลยแม่นโอ้แต่แต่ผลเกีียวนะมือเสานี่เกีียวจะพุ่นเป็นเป็นบกเป็นบอนเป็นบอนเนี่ย แลตันแรงแลวอยู่คานี้นี่แล้วก็ประเมินพลเ่อวะ่าตัวแรกนี่เขาเก,เเากีีวกกกกวกยวได้หลายชเเัานเลยสบายอีดยสะดวกสบายในการเทาสเกตเบิ้งว่าผลงานเราเฮ็ดได้หลายชเลยชาเนเนอรปองังานบ้านป้า,า,ปา,ากำลังเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำ แต่ก้อนนี้หูดแล้วน้อนางเนาะเลยเดี๋ยวมเกี่ยวเอาเจ้ารุ่นเดียวบอสกับอลิศบอหล้าเป็นน้องลาเป็นน้องบอจะเป็นเอื้อยกัดปีเจ้าสิงกะมอสิงลำสิงกะมอเหรอหอนประมาณบาทจิบชาวปีบบหูเลยโบชื่อปีเกิดเนาะเออโบปีเกิดเนี่ยกำลังเกี่ยวเข้าเกี่ยวน้ำโบจะได้เพราะว่ามัเกียวซอยบอสฮะอยากได้อยากได้เนาะ แบบใดผู้บ่าวนะเอาแบบใดเอารุ่นใดรุ่นเท่าๆแบบนี้บ่แบบนี้บ่ฮะรุ่นเท่าก็ได้รุ่นเท่าก็ได้โยกย่างมันเนื้รุ่นเท่าๆแบบนี้บ่นี่นี่เท่านี่นี่ยทำเลยก็ได้เด้อะทำเลยก็ได้เนาะแค่แนตเฮ็ดเวียกได้เมืนบ่ดะถ้ามานั่งเบิ่งนี่บ่เฮ็ดเวียกนี่ก็บ่เอาเด้อเนาะถ้าคือค่อยเกี่ยวส่วนนี่บ่บ่ผิดหีบบ่นี่บ่ผิดเนาะถ้าจะพิทพิดแต่ตอนรู้ปลาเข้าแล้ว อย่ามันลุนนี่แหล,แล,และเระวังได้เกี่ยวใจอ้ไรไปนั่นแหละสาวเน <c oughs> อร์อายุมีหูเด้อร์มีจือปีเกิดกันถามแม่กับปูนเกิดอันปีทางหาอยู่โน่นพูโน่นนั้นแล้วเลยมีจื้อปีเลยเนาะมันเกิดต้นงัวเขาคอกแล้วเลยเลยนาะเออเวลาเรายิ้มอ่างงา <c oughs> ีกินข้าวกับยั้งไหมนี่อาหารจำแจ้วจำแจ้วเดีว่าเอามาโบ้มาต้มมีมกบ้วบ่ ไม่ได้เอาวะตามเกี้ยวแบบไ,ไวๆเลยเนาะเบิง้งให้ลองเกี้ยวช่วยเด้อได้จังมัดสองมัดนี่ให้เข้าได้ให้ได้เข้าหลายเดอ้อเอเด้อหมายเอาซิหมายเหรออันนี้เนาะคนมาหมายให้ชุดแสงตามหมายหน้าสุดเสียงคองกว้างขวางกุบดีอันนี้เจ้าก็ได้มาทางบ่นี่ เนื้อกระถางแล้วนะเนื้เนาะมาหื้อสักจังเลยปนับแต่ถางถางแล้วก็จูดเวลาแล้วก็ไื้อนี่เน็บสกีเฮนนี่มันเนาะเอาหนึ่งบ่อสองงานจองจองเนาะในนี้เป็นอะไรในอะไรในนี้บ่ชิบ่ได้อยู่เนาะอ๋อเอาลุนมัด โบผ่านแล้วเขื่อนบอลเขื่เป็นโบผ่านนะคราวล่นพอเท้าหายพอเท้าหายเลยเนาะเนาะพอเท้าเสียแล้วพอเท้าเสียแล้วยังแต่ไม่เท้าบ่ยังแต่แม่นี่ปริมาบ่บ่นี่บริสบายบ่เอาหลานเอาหลานโอ้ไม่เอาหลานบรนเจ้าแล้วเนาะได้แนาะนางเอกเขาทาอยู่คนนางเอบ่้วมันต้องอายเนาะต่อไปอาชีวศิมาทาอีกเด้อ ไกลกันบอกกับเพื่อนอดิษอยู่ไกลไส้หงให้อดิษเป็นหงเด้อกินตำส้มตำอยังหรือว่าเมื่อเงินเจ้าก็ได้เงินเจ้าทางไหนเงินน้องทางไหนฮะเคยหันเวียดเน้นฝั่งนี้บ่หรือว่าฝั่งนั้นกินกระเวียดเลยมันก็แคขมทาง้ะเนาะนาวดังเจี่ยเจียร้าเนาะไกลกันแล้วเนาะ สเต็กภาษาสเต็กภาษาสิครับนี่คือสาธิตเด้ออ่าสาธิตการเกี่ยวข้าวข้าวเนาะเกี่ยวจะเนาะซื้อใหม่เลยมหนึ่งสาวเนอร์สาวสาวเผาบรูดินแดนแห่งเผาบรูเมืองโมลภาแกล้งข้ามมวลอุทนาอัตตาหวยชุดเยกเพิ่นแล้วเอาเฮ็ดเฮ็ดนะ ากักใจเด้อน้องเนื้อเด้อใจเด้อเนื้อเด้อให้เลี้ยวไปๆให้ได้เข้าหลายๆจะได้มายามไหม่นีเฮแลนี่ซิมาอยู่นี่นี่เฮแลนเน่เอาบเนื้อเนื้อเนื้อโจเนื้อโค่นน้อยนี่เนาะโซโซก็สีเหลวเนาะ ก็จะได้กเขาพราว่าจะเป็นภาคไของเราเดให้ยดเอกิเลยเนาะเข้าแล้วเขาก็แก้เอาฟืนเมื่อได้นี่<า>ฟืนงามคือคนเลย<า>เขากะเ,เขา้า,า,เขาลิ้แห่งงาม อเอาชีไปพักผ่อนอยู่เถงคนละเถงอลิปคนละวันนี้ตะเวนกำลังคอยคํำลงแรงเลยทุกคน,น <c oughs> สองโมงสามโมงสามโมงสี่โมงแรกแล <c oughs> ้วเอาก็โหล้วต่าขึ้นกลับเมื่อบานเมื่อซองคนละนี่ได้มัโบโบอยู่รึงกระต,า,ตาหนึ่งมือน,นี้เมื่อแกงเสือปูเสือป่าแกงเสือหอยแกงเสือจีรอจีนายคืออาหารพื้นบ้านเรากินไปจังซี่แล้ว อยู่โนบทมีถึงขั้นมาได้ลงตลาดแถวนี้มีเงินกต่มีมีบอนซื้อมีเครื่องผู้กองฟังกต่มีมีบอนขายนอกจากกินเองเลยแถวนี้เป็นอะไรงอนแดดบอสสุดยอดเลยนานคือบอลนอนคือบอนอนอยู่เหินบมคือแล้วว้าตัวเหินหนียวนาสระเอาก่อนมาหนึ่งฮะไม่รู้อ้าวไข่ยังอาออกเอ้ยถ่ายคลิปก่อนเ่าฮอนเอาวห่อฮอนกับโอ้นี่เา บอกมาตอนนอนกระชอบบอกก็ใส่เร่องนี้บนนอนนะ่ะ<อ>นอนบนนอนอยู่ยนอนบนนอนอยู่ทับเนาะน,นอนอยู่คืบมานั่งพีง่จะบอกให้ยอยู่นี่มานี่มานี่เจ้านัน่นมาใกล<อ>้อะไรนี่ขาเอ้ยมาแล้วแม่ในกระไรบุเมตเตอ,อันนั่นได้ นี่มาข้างนั้นนี่มานั่งพี่เลยว่านั่งนั่งนิกนั่งนิกนี่มานิกโอ้โหนี่ปุ๊กอีกชั้นอันนี้กความงามเออโอ้ยโดยโดยเอาคนงานบัดคำได้พี่น้องเนี่ยมันอยู่ทีง่าเทีหน้ากับจังสิ่แหละประมาณนี้แหละอ่ามีผู้ใหญ่ใจบุญจากอ่าประเทศไทยเนาะที่เป็นเฮดเวียรอยู่นครหลวงอินจันทร์อ่าแมนอยู่เมืองหงสาแขวงสัญญาบุรีอ่าเป็นคนไทยเพิ่นเป็นอ่าเฮดเวียรเกี่ยวกับไฟฟ้าเพิ่นฝากเงินมา จำนวนเงินหนึ่งล้านจีบเนาะมามอบให้น้องอลิศเบิ่งกูด้วยัะยังบอกหอดบอกเงินหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าิอันนี้เงินเหลืออันนี้เงินอ้ายได้นี่กดมาสี่ล้านพี่น้องเลยให้เพิ่นไปแล้วสองล้านเอฟซีผู้หนึ่งอันนี้อีกผู้หนึ่งอีกต่างหากเนาะตรงแบง่งต่างจำนวนหนึ่งเนาะ สองสามสี่ห้าหเจ็้าสิบชิ้นเท่าไร่ได้บาทนี่คุณเลยให้แม่บอกว่าให้นี่ให้แล้วร้านหนึ่งแล้วอันนี้กิฟเองบอโดยเมื่อกี้นี้อื้อมืนี่โดยมาแล้วอือตัวนี้ซัำปรัมนะตัวนี้เนาะให้มิกเดี๋ยยินบอ ให้น้องดนไอาให้มิกแน่เพราะว่ามิกเพิ่งกลับมานำเดแล้วแต่เจ้าชี้ให้ไอ้ไอ้โบมิซิตเพราะว่าเงินนี่เพิ่นให้เจ้าแล้วแต่อีตุน้องพอให้น้องได้ซื้อปุ้มซื้อโสเข้าอุเฮียนเด้อจากเสนเสนเส้นทรงเนก็แล้วแต่เจ้าเนาะถ้าสมมติน้องจะเอาไปรีให้ลูมันแหละบอให้ลินกุ้งไก่นะแต่เปียนอาใบละพันก็ให้เราพอให้น้องได้ซื้อขนมให้เม่ก็ได้ลอะไรให้แม่ให้น้องอ่ะจับเอา มีผูใ้ใหญ่เจ็บุญเดอ้อจากประเทศไทยคือกันเพิ่นเฮ็ดเบี้ยอยู่เมืองหงสาวเพล่ะเพิ่นบ่ประสงค์ออกน้ำเพิน่นนี่ฝากเงินมาให้ในความเป็นห่วงญาติน,น,น้องนุ่งนี่อ่าบ่มีเงินซื้ออยู่ซื้อกินเนาะบ่มีเงินซื้อกระเปีงน้ำแดงก็เลยฝากมาให้อ้อาวมีอย่างจากโบกเพิ่นก็บ,บอกเพิ่นอวยพรเพิ่นไหน,นไว้อ้าว,วอวยพรเพิ่นนบ้างนกเคิร์ตเมย์นอกอ่าอวยพรน,นะขอบใจลหลายๆเดอ้อพี่เอาลงนะนี้เออสามนี้เอวาวันนี้เอา ขอบใจหลายๆเลยที่โอนเงินให้นะขอให้สุขภาพแข็งแข็งแรงสาธุบ่าได้สำนีนะบ่าได้สำนีบ่าววอเป็ดมามาชิพาวาีแล้วก็ค่อยๆค่อยๆบวกค่อยๆโซ่ค่อยๆเฮียนไปเนาะอ่าขอขอบบุญขอบคุณขอขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญผู้ใหญ่ใจบุญที่เมตตาที่เมตตาเอ็นดูเอ็นดูลานาริตลานาริตที่มอบเงินที่มอบเงินจำนวน จำนวนหนึ่งล้านกีบหนึ่งล้านกีบล้านอาลิตล้านอาลิตโก็บมีอย่างก็บมีอย่างจะมอบให้จะมอบให้นอกจากคำอวยพรนอกจากคำอวยพรขอให้ผู้ใหญ่ใจบุญขอให้ผู้ใหญ่ใจบุญจงมีแต่ความสุขจงมีแต่ความสุขความเจริญความเจริญก้าวหน้าก้าวหน้าในนาที่ในนาทีการงานการงานอย่าเจ็บอย่าเจ็บอย่าจนอย่าจนสาธุ อ้าวประมาณนี้แหละจุบุจุบ,จบ,จบลืมเมื่อกี้นี่ลืมอ้อาวันนี้แหละขอบอกขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญเด้อที่เมตตาน้องเพื่อนนี่แหละที่ว่ายังโบลืมที่ยังคิดทหดคิดถึงแลวก็ฝากเงินมาให้ประทุกนี่เป็นสะพานบุญมาหมะให้น้องสาวเพื่อนอยู่ให้นี่แหละเขาเอินว่าคนเฮ็ดดีทําดีขยันเานาะก็ต้องมีรางวัลตอบแทนอย่างเหมาะสมก็คืออย่างสี่ได้ทำเหมาสมเนาะ หลังจากนี้ก็จะเอากจะิได้เดินทางกลับแล้วกลับไปสีหงผืนเนาะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บายุ๊กเลยกันทางมดนี่แหละทางสีไอ้น้องเขาขอลาไปก่อนนะสบายดีสบายดียดอ่าบ๊ายบาย